สวัสดีครับ
เย่กลับมาพบกันอีกครั้งกับการ review เครื่อง Nintendo Switch Lite วันนี้ เป็นเพราะว่าได้มาอีกหนึ่งสีก็คือสี
Coral
Coral หรือว่าสีส้มๆชมพูชมพูนั่นเอง อันนี้ก็ของเพื่อน อันนี้ก็ของเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะมาเอาของวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้แหละ แต่เราจะแกะออกมาดูสีก็แล้วกัน สำหรับตลาดที่อังกฤษ เราไม่รู้ว่าที่ไทยเป็นยังไงนะ ตลาดที่อังกฤษก็คือเครื่องสีชมพู สี Coral เนี่ย เป็นเครื่องที่
ขายดีมาก
นิยมขายดีที่สุด แล้วล่าสุดนี้หลังจากที่มันขาดตลาดไปนานตั้งแต่ตอนออกมาใหม่ใช่ไหม ตอนนี้มัน restock ใหม่ ก็คือ เอากลับมาขายอีกครั้ง เมื่อวันที่ 24 เมษา แล้วก็มีของกลับมา หลายๆเว็บก็มีนะ
อือฮึ
อันนี้เราได้มาจากร้านชื่อว่า
PC World
เป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าของอังกฤษ ก็
ผมเป็นคนซื้อครับแหม
จ้ะ ตัว Official ก็มี อาจจะแบบหมดบ้าง แต่ว่าอีก 2-3 วันมันก็กลับมาเติมอะไรเงี้ย
โอ้สวย
มันไม่ได้ชมพูอย่างที่เราคิด ทีแรกเราคิดว่ามันจะชมพูกว่านี้ สีไม่ได้เป็นชมพูมากออกชมพูติดส้มนิดหน่อย เขาก็บอกว่าสีคอรัลเนาะ เราเทียบกับสีเหลือง
อืม ติดเหลืองเนาะ
นี่ของเรา
มีถ้าเป็นคนผสมสีก็เป็นมีสีเหลืองหน่อยนึง
แต่ว่าก็น่ารักดี ให้เทียบกับสีดำอีกอันที่เราเคยเปิดไปแล้ว ก็แกะออกมาเทียบสามตัว เราไม่มีสีฟ้าหรือเขียวไม่รู้ เพราะมันหมดนะ
อือฮึ
แต่ว่าวันก่อนนั้นมันก็กลับมาขายเหมือนกัน แต่ว่าซื้อไม่ทัน ก็อันนี้เป็น3สีที่มีเทียบกันนะคะ ราคาตอนนี้ถ้าเป็นหน้าเว็บ Official อยู่ที่ 199.99 ซึ่งก็คือ 200 แต่ถ้าที่ร้านอื่นเราอาจจะหาได้ถูกลงมาหน่อยเป็น 190 อะไรเงี้ย
PC นิดนึงอ่ะ
ถูกกว่าไป10 ปอนด์ แต่ถ้าเป็นราคาตลาดขายต่ออาจจะอยู่ที่ 200 ถึง 250 ทุกอย่างเหมือนกันหมดเนาะ อันนี้เราใช้ไปแล้วก็เห็นว่าตรงนี้มันเริ่มดำๆบ้าง คนอื่นเขาจะเอาตัวปุ่มอะไรมาปิดอะ ให้มันน่ารัก แล้วเดี๋ยวเราจะลองหาซื้อมั่งมาติดมั่ง แล้วก็เราไม่ได้ใส่เคสไม่ได้อะไรเลย เพราะมันไม่ได้แถมฟิล์มกันรอยมาเนาะ แต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่
อืม ก็ถ้าใครอยากได้ ก็ลองไปซื้อออนไลน์
อ๋อ ก็ ล่าสุดนี้ที่แรกเราคิดว่าเราอยากได้สีนี้ เราอยากได้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
อือฮึ
แล้วพอเราได้เครื่องนี้มาเราก็ทีแรกเราคิดว่าเราจะย้าย เราจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องนี้ แต่ว่า ถึงแม้ว่า Nintendo มันจะสามารถ transfer data ระหว่างเครื่องได้ แต่ปรากฏว่าตัวเกม Animal Crossing อ่ะไม่ support คือไม่สามารถจะ ย้ายเครื่องได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราเอา account เราไปโหลดเครื่องใหม่ เราต้องเริ่มเล่นเกมใหม่ทั้งหมด นี้เราเสียดายเพื่อนบ้านของเรานะ เราก็เลย ไม่ย้าย เพราะฉะนั้นก็เลย ส่งต่อเครื่องนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการย้ายได้ในอนาคต ก็เดี๋ยวรอดูตัวทางเว็บเองเขาก็บอกว่าเป็น plan ในอนาคตที่เดี๋ยวอาจจะ สามารถย้ายเกมได้ แต่ว่าณตอนนี้
ยังไม่ได้
ตัวเกมยังไม่รองรับ Data Transfer หรือว่า Cloud Update อะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ลงแล้วก็ต้องเล่นในเครื่องนั้นไปเลย ก็ให้เทียบดูสีก็กันสำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อนะ ขาดไปอีกแค่สีเขียวสำหรับตัวสีดำที่ทีแรกเราคิดว่าไม่สวย แต่พอจับเครื่องจริงแล้วเราว่ามันสวยดีนะ มันไม่ได้ดำสนิทอ่ะ
อือฮึ
ก็มีความเกหม่นๆ
เกรย์
ในขณะที่อันนี้ ที่ทีแรกเราคิดว่ามันจะชมพูน่ารักแบบกัมมี่กัมมี่อ่ะ แต่มันติดส้มไปหน่อย ถามว่า ชอบ 100% อย่างที่คิดไว้ไหม รู้สึกว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเทียบสองอันนี้ก็ยังคิดว่าอันนี้ก็ยังน่ารักกว่า อยู่ดี แต่ว่าพอดีมีสีเหลืองไปแล้วก็
แต่น้องเป็นของเราไปแล้ว
ช่างมันเถอะ
เราก็ส่งต่อให้เพื่อนของเราแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเรา
ก็เท่านี้เนาะ
อย่าลืมกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดวิว
จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเกม เป็นช่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกม แต่ว่า
พอดีซื้อได้
พอดีช่วงนี้เล่นก็แค่นั้นแหละ
โอเค ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ